สิ่งหนึ่งที่ศาสนาส่งเสริมนะครับในช่วงที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับนั่นก็คือการที่เรามีโอกาสช่วยเหลือในการแจกจ่ายอาหารให้กับผู้ที่ถือศีลอดเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐดังกล่าวบอกว่ามันฟัตตรซออิมันกุติบะละฮูมิสลุอัจริฮิอิลลาอันนะฮูลายังกุซุมินอัจริศซออิมชัยนบีได้กล่าวว่าผู้ใดที่ให้อาหารแก่ผู้ที่ถือศีลอดนะครับเขาจะได้รับรางวัลผลบุญเท่ากับผู้ที่ถือศีลอดโดยที่ว่าผลบุญนั้นนะครับของผู้ที่ถือศีลอดนั้นจะไม่ลดน้อยลงแต่ประการใดนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความดีงามต่างๆนะครับที่เราจะได้เห็นในสังคมของมุสลิมในการช่วยเหลือกันแจกจ่ายอาหารให้กับผู้ที่ยากจนนะครับผู้ที่ถือศีลอดซึ่งเป็นหนึ่งในความประเสริฐและความดีงามต่างๆมากมายนะครับเพราะว่านี่คือเดือนรอมฎอนก็อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสหยิบยื่นอาหารไม่มากก็น้อยนะครับให้ผู้ที่เขาเหล่านั้นถือศีลอดนะครับแล้วเราก็จะได้รางวัลได้ความดีงามมากมายดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงนั่นก็คือรางวัลของผู้ที่ถือศีลอดซึ่งเป็นคุณค่าและความดีงามที่เราจะได้รับ